พบเป็นคนขับแท็กซี่ที่ทำงานตอนกลางคืน เป็นประจำเขาชอบบรรยากาศยามค่ำคืน ที่ถนนในเมืองหลวงค่อยๆซึมซับความเงียบสงัดเมื่อไม่ต้องมุ่งหน้าผ่านความเร่งรีบของผู้คน และไม่ต้องห่วงเรื่องการจราจรติดขัดบางคืนเขาก็แค่ขับรถไปเรื่อยๆรอให้มีผู้โดยสารขึ้นมาเหมือนทุกวัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นมาหลายคืนแล้ว กลิ่นธูป ทุกครั้งที่เขาขับผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลในช่วงกลางคืนกลิ่น ธูปหอมๆจะลอยมาตามลม จนทำให้พบรู้สึกแปลกๆเขาไม่เคยเห็นใครจุดธูปตรงนั้นเลยแค่เป็นแยกไฟแดงธรรมดาไม่มีศาลเจ้าหรือแม้แต่ร้านที่ขายเครื่องเซ่นแต่กลิ่นนั้นกลับไม่เคยหายไปเลยแม้แต่วันเดียว พบพยายามหาคำอธิบายเขาคิดว่าอาจจะเป็นจากแหล่งไหนสักแห่งในละแวกนั้นบางทีอาจจะมาจากบ้านคนในละแวกหรือไม่ก็ร้านอาหารใกล้ๆที่ทำอาหารร้อนๆแต่ทุกครั้งที่เขาขับผ่านที่แยกนั้นกลิ่น ธูปกลับตามมาทันทีราวกับว่ามันติดรถเขามาตั้งแต่ตอนเขาขับผ่านไฟแดง คืนหนึ่งพบเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเมื่อเขาขับผ่านแยกนั้นครั้งที่สองในคืนเดียวกันกลิ่น ธูปยังคงลอยมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันชัดเจนและแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขาหยุดรถชั่วคราวที่บริเวณไฟแดงนั้น และมองไปข้างหน้าเห็นแสงไฟจากโรงพยาบาลที่ส่องสว่างในยามดึก นี่มันอะไรเนี่ยเขาพึมพำเบาๆเมื่อไม่สามารถหาคำตอบได้เขาลองเปิดกระจกรถดูบ้าง เพื่อหาความแตกต่างแต่กลิ่นนั้น ก็ยังคงอยู่ในอากาศ พบรีบขับรถต่อไปอย่างรวดเร็วเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่กลิ่น ธรรมดาที่เขาคิดมากเกินไปแต่ถึงจะพูดแบบนั้นเขาก็ยังรู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันไม่ค่อยปกติ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมากลิ่น ธูปยังคงมาตามเขาทุกครั้งที่ขับผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลพบ เริ่มพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นบ้างแต่สุดท้ายทุกครั้งที่ขับรถกลับมาทางเดิมกลิ่นธูปก็จะลอยตามเขามาอยู่ดี เขาไม่แน่ใจว่าควรจะกังวลหรือแค่สงสัยไปตามปกติของการขับรถตอนกลางคืนแต่หนึ่งสิ่งที่เขารู้คือทุกครั้งที่ผ่านแยกนั้นกลิ่นธูปที่ไม่รู้ที่มานั้น ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา คืนหนึ่งพบขับแท็กซี่ออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารในเมืองมองไปที่ปฏิทินบนกระจกหน้ารถเขารู้สึกถึงความเงียบในเมืองที่แตกต่างจากช่วงกลางวันถนนค่อนข้างโล่งแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนแต่บรรยากาศรอบๆก็ยังคงเงียบสงัดเสียงล้อรถที่หมุนไปบนถนนดังแค่พอให้รู้สึกถึงความเคลื่อนไหว หลังจากที่ขับผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลเขาก็ได้กลิ่น ธูปอ่อนๆที่คุ้นเคยแต่ครั้งนี้มันแรงขึ้นจนทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะหันไปมองรอบตัวแต่ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติสถานที่เหมือนเดิมโรงพยาบาลก็ยังเปิดไฟสว่างอยู่เหมือนทุกคืน ในขณะที่เขาคิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกของตัวเองพบก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดดำเดินขึ้นมาบนรถที่เขาจอดรออยู่ที่ป้ายรถเมล์เธอมีท่าทางเงียบๆไม่พูดอะไรสักคำขึ้นมานั่งเบาะหลังโดยไม่บอกจุดหมายปลายทาง พบมองไปที่กระจกมองหลังและถามด้วยน้ำเสียงปกติคุณจะไปที่ไหนครับ หญิงสาวในชุดดำไม่ตอบคำถามของเขาแต่แค่ยิ้มบางๆและชี้ไปที่กระจกหลังแล้วพูดเสียงเบาๆว่าไปกับเขาด้วยกันนะ พบหยุดชั่วคราวในขณะนั้นรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเขาหันไปมองที่เบาะ หลังอย่างไม่แน่ใจแต่เมื่อหันไปดูเขากลับไม่พบหญิงสาวคนนั้น นั่งอยู่ที่เบาะหลังอีกแล้ว พบตกใจจนเกือบชนกับรถคันข้างหน้าเขารีบหันกลับมามองกระจกมองหลังอีกครั้งสภาพในรถดูปกติทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม แต่กลิ่นธูปนั้นยังคงลอยมาในอากาศไม่จางหายไป เขาหยุดรถข้างทางและนั่งนิ่งๆหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น การได้เจอผู้หญิงในชุดดำ ที่ไม่เคยพูดอะไรเลยนอกจากคำว่าไปกับเขาด้วยกันนัก ทำให้พบรู้สึกกลัวและไม่สามารถหาคำอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาลองเปิดกระจกรถขึ้นเพื่อให้กลิ่นธูปนั้นระบายออกไปบ้างแต่กลิ่นนั้นยังคงอยู่ในรถไม่ว่าพบจะทำอย่างไรเขาก็ไม่สามารถขับออกไปจากความรู้สึกนี้ได้ สุดท้ายเขาขับรถต่อไปด้วยหัวใจที่ยังคงสั่น และมือที่เหงื่อออกเขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครและทำไมถึงมาอยู่ในรถของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือทุกครั้งที่ผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลกลิ่นธูปนั้นจะตามเขามาและเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถหนีจากมันได้ หลังจากคืนแปลกๆที่เขาเจอผู้หญิงในชุดดำและกลิ่นธูปอันไม่อาจอธิบายได้พบพยายามบังคับตัวเอง ให้คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเท่านั้นแต่ความรู้สึกแปลกๆยังคงหลอกหลอนเขาทุกครั้งที่เขาขับผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลทุกครั้งที่กลิ่นธูปลอยมาเขาจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังคอยจับตามองเขา คืนหนึ่งเขากำลังขับรถไปตามถนนมืดๆในเขตชานเมือง โดยไม่มีผู้โดยสาร จนกระทั่งมาถึงแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลที่คุ้นเคยกลิ่นธูป เริ่มลอยมาอีกครั้งเหมือนทุกครั้งพบพยายามขับต่อไปอย่างไม่ใส่ใจเขาไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้แต่ครั้งนี้มันกลับมีบางอย่างที่ผิดปกติไป ขณะที่เขาหยุดรถรอไฟแดงเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะเบาๆจากเบาะหลัง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ภพหันไปมองทันทีเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่บนเบาะหลังเขาคิดในใจว่า อาจจะเป็นใครสักคน ที่นั่งหลบอยู่แต่เมื่อเขาหันไปมองที่กระจกมองหลังเขาก็กลับไม่เห็นใคร เสียงเคาะยังคงดังต่อไปภพรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีร่างกายของเขาตึงเครียด ไปทั้งตัวเขาพยายามเก็บอาการและขับรถต่อไปแต่เสียงเคาะนั้นก็ยังดังมาไม่หยุดสั่นสะท้านไปทั้งรถ เสียงนั้นมาพร้อมกับกลิ่นธูปที่เริ่มแรงขึ้นเหมือนเดิมภพพยายามสูดหายใจลึกๆหวังว่า เขาจะทำให้ตัวเองสงบลงแต่หัวใจของเขากลับเต้นเร็วขึ้นไม่สามารถควบคุมความกลัวที่เริ่มปะทุขึ้นในตัวได้ ในที่สุดเขาหยุดรถที่ข้างทางและมองไปที่กระจกหลังอีกครั้งคราวนี้เขากลับเห็นบางอย่าง แค่เงาผู้หญิงในชุดดำ ที่นั่งนิ่งงออยู่บนเบาะหลังอย่างไม่เคลื่อนไหวแต่สิ่งที่ทำให้ภพตกใจที่สุดคือความรู้สึกของตัวเขาเองเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถเลยแม้แต่ครั้งเดียวในคืนนี้แต่เงาของเธอกลับมานั่งอยู่บนเบาะหลังเขาไม่แน่ใจว่าเธอมาได้ยังไง เสียงเคาะหยุดลงทันทีภพหันไปมองไปที่กระจกหลังอีกครั้งและพบว่าเธอหายไปแล้วไม่มีใครอยู่ที่เบาะหลังเขารีบเปิดประตูและกระโดดลงจากรถพยายามปล่อยให้ลมเย็นๆคืนนี้พัดพาความกลัวออกไป แต่ในความเงียบสงัดของกลางดึกภพยังคงยินเสียงเคาะเบาๆเหมือนจะมาจากเบาะหลังของรถเขาแม้ว่าเขาจะออกจากรถไปแล้วก็ตาม เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวแต่เขารู้แค่เพียงอย่างเดียวว่าครั้งต่อไปที่เขาขับผ่านแยกนั้นกลิ่นธูปจะกลับมาพร้อมเสียงเคาะที่เขาจะต้องได้ยินอีกครั้ง คืนหนึ่งภพรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่สามารถหลีกหนีจากความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นได้อีกแล้วเขาพยายามที่จะขับแท็กซี่ไปตามเส้นทางปกติแต่อยู่ๆทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หลังจากที่ขับรถออกจากจุดที่เขามักจะเจอกลิ่น ธูปและเสียงเคาะจากเบาะหลังเขาพยายามตัดสินใจจะไม่สนใจความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าแต่ความกลัวกลับเริ่มเข้ามาแทรกในใจเขาเมื่อเขากลับมาถึงแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เขาหยุดรถตรงแยกไฟแดงเพื่อรอไฟเขียวและทันใดนั้นกลิ่นธูปอ่อนๆก็ค่อยๆลอยมาในอากาศเหมือนทุกครั้งภพรู้สึกถึงมันทันทีและความรู้สึกกังวลก็เริ่มกลับมาเขามองไปที่กระจกมองหลังและเห็นเงาของหญิงสาวในชุดดำปรากฏขึ้นในเบาะหลังอีกครั้ง ไปกับเขาด้วยกันนะคำพูดที่แผ่วเบาและเย็นเยียบดังขึ้นในหูของเขาภพรู้สึกถึงความหนาวเย็น จากคำพูดนั้นแม้จะไม่มีใครพูดแต่มันกลับก้องกังวานในใจของเขา ครั้งนี้ภพไม่สามารถหันไปมองที่เบาะหลังได้อีกเขากลัวว่าเมื่อเขาหันไปเขาจะไม่สามารถยอมรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้แต่ความรู้สึกที่แปลกประหลาดทำให้เขาไม่สามารถขับรถออกไปจากตรงนั้นได้ เสียงเคาะจากเบาะหลังเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้เสียงนั้นมันดังกว่าเดิมเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่หนักหน่วงกำลังเคาะมาจากที่นั่น ไม่ไม่ภพพูดกับตัวเองเบาๆพยายามปลอบใจตัวเอง ให้สงบเขาไม่อยากเชื่อว่ามันคือสิ่งที่เขากลัวจริงๆแต่ทว่าความกลัวก็ทำให้เขาหันไปมองที่กระจกมองหลังอีกครั้ง ในทันทีที่เขาหันไปสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้นผู้หญิงในชุดดำไม่ได้อยู่บนเบาะหลังแล้วแต่กลับมีเงาของใครบางคนอยู่บนเบาะที่เคยว่างเปล่าเงานั้นดูเหมือนจะทับซ้อนกับที่นั่งของเขาเองและแม้กระทั่งเมื่อเขามองไปที่กระจกข้าง ก็เห็นเงาของผู้หญิงในชุดดำยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาเหงื่อท่วมตัวและมือของเขาสั่นขยับเท้าไปข้างหน้า เพื่อให้รถเคลื่อนที่ออกไปแต่รถไม่ขยับเลยมันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างดึงรถของเขาไว้ไม่ให้ไปไหน แล้วในที่สุดภพก็ทนไม่ไหวเขาลงจากรถทันที และวิ่งออกไปโดยไม่หันกลับไปมองเขาตัดสินใจว่าจะไม่ขับรถอีกต่อไปในคืนนี้ แต่เมื่อเขาหันกลับไปมองที่รถเขากลับเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยไม่มีผู้หญิงในชุดดำไม่มีเงาใดๆเหลืออยู่ในรถ ภพยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของกลางดึก และรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดมาเหมือนกำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขายังคงได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ดังจากทิศทางของเบาะหลังทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว เขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่แต่สุดท้ายก็เป็นคำถามเดียวกันที่วงเวียนอยู่ในใจเขา จะมีใครอีกบ้างที่ได้เจอสิ่งเหล่านี้ ภพไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนก่อนหน้าได้เขารู้สึกเหมือนชีวิตของเขากำลังจะถูกพันธนาการกับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้กลิ่นธูปเสียงเคาะจากเบาะ หลังและเงาของผู้หญิงในชุดดำกลายเป็นสิ่งที่ติดตามเขามาไม่หยุดทุกคืนที่เขาขับรถผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นอีกครั้ง คืนนั้นภพรู้สึกว่าเขาถึงจุดที่ไม่สามารถทนกับมันต่อไปได้เขาตัดสินใจว่า เขาจะขับรถออกไปจากเส้นทางนั้น และไม่กลับไปที่แยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลอีก แต่เมื่อเขาตัดสินใจขับรถไปทางอื่นเขากลับพบว่าถนนทุกสายที่เขาหันไปนั้นกลับวนกลับไปยังที่เดิม ทุกๆเส้นทางเหมือนจะนำเขากลับมาที่แยกไฟแดงนั้นอีกครั้งกลิ่น ธูปเริ่มลอยมาตามลมและเสียงเคาะจากเบาะ หลังเริ่มดังก้องในหูของเขาอีกครั้ง ภพทนไม่ไหวเขาจอดรถข้างทางและลงจากรถไปยืนตรงที่เดิม แยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลที่เขาเคยผ่านมาหลายครั้งเขาหันไปมองที่โรงพยาบาลและรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างดึงเขาไปที่นั่นมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับการถูกลิขิตให้ต้องกลับไป ไปกับเขาด้วยกันนะ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเขาอีกครั้งแต่ในครั้งนี้เสียงนั้นกลับชัดเจนและคมชัดจนเขารู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านร่างกาย ภพสูดหายใจลึกๆและหันไปมองที่กระจกมองหลังสิ่งที่เขาเห็นในนั้นไม่ใช่เงาของผู้หญิงในชุดดำแต่กลับเห็นใบหน้าของตัวเขาเองใบหน้าที่ดูเหมือนจะเป็นอีกคนที่เขาไม่รู้จักราวกับว่ามีคนอื่นเข้ามาแทนที่ในตัวของเขา ในขณะนั้นเองภพรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เริ่มขยับจากในรถเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งแต่มันไม่ได้มาจากเบาะหลังมันมาจากด้านหลังของเขาเขาหันไปมองทันทีและเห็นผู้หญิงในชุดดำยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเธอซีดขาว และไม่มีแววของชีวิตความเงียบรอบตัวเขาทำให้เสียงนั้นยิ่งชัดเจนขึ้น ไปกับเขาด้วยกันนะเธอพูดอีกครั้งพร้อมกับยิ้มบางๆที่ทำให้ภพรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ในขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้นร่างของผู้หญิงในชุดดำเริ่มหายไปช้าๆและกลิ่นธูปก็จางหายไปตามลมภพรู้สึกถึงความสงบที่แปลกประหลาดเข้ามาแทนที่ความกลัวที่เขารู้สึกมาก่อนหน้านี้ เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลปกติแต่มันเหมือนกับการตัดสินใจที่เขาต้องทำเองเขายังไม่รู้ว่า เขาต้องไปที่ไหนแต่เขารู้แค่ว่าทุกคืนที่ผ่านแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลนั้น เขาจะพบกับสิ่งนี้อีกครั้งและการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้เขาต้องเผชิญกับบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหนีได้ เมื่อเสียงของผู้หญิงในชุดดำเงียบไปภพก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วความกลัวไม่เหลืออีกต่อไป เขากลับขึ้นรถขับไปตามถนนมืดที่ไม่รู้ว่าจะนำเขาไปที่ไหนแต่เขารู้ว่าบางครั้งการเผชิญหน้ากับความกลัวก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับ เพราะเขารู้ดีว่าบางครั้งการไปกับเขาก็ไม่ใช่การเลือกแต่มันคือการตัดสินใจที่ต้องทำ